พี่เปียครับพี่เปียขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
การเรียนการสอนที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับการเรียนการสอนนะคะ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ เราจะมุ่งเน้นเนื้อหาสาระอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งรายวิชาของคณะ รายวิชาของสาขา อีกทั้งนะคะ สาขาวิชาภาษาไทยของเรายังพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ มีประสบการณ์ เพื่อที่จะนำความรู้ประสบการณ์ไปประกอบอาชีพครูที่ดีในอนาคตค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เปียมากๆเลยนะครับ นี่พี่เปียจะไปทำอะไรต่อไหมครับเนี่ย
พี่เปียนะคะก็ต้องขอตัวเข้าไปเรียนแล้วค่ะ ตอนนี้สายแล้วค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สาขาวิชาภาษาไทยของเรานะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเอกไทยโทการแสดง ชื่อนี้เนี่ยไม่ได้ได้มาเล่นๆนะครับผมแต่ได้มาจากการจัดกิจกรรมบูรณาการในชั้นเรียนครับผม นั่นก็คือการแสดงบทบาทสมมุติ การแสดงละครต่างๆนะครับผมที่สอดคล้องกับเนื้อหาการเรียนของเรานั่นเองครับผม ก็ทำให้การเรียนของเราเนี่ยมีความสนุกสนานไม่เครียดเลยแม้แต่นิดเรียนสนุกลุกนั่งสบายครับผม อีกทั้งนะครับยังเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาของเราเนี่ยได้บูรณาการเนื้อหานะครับผมในการคิดเกม เพื่อที่จะใช้ในการประกอบวิชาชีพครูในอนาคตนั่นเองครับผม
สาขาวิชาภาษาไทยของเราไม่ได้เพียงแค่จัดการเรียนการสอนในห้องเรียนเพียงเท่านั้น แต่เรายังเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และการนำความรู้จากนอกสถานที่นั้น มาปรับใช้ในวิชาเรียนที่นักศึกษาศึกษาอยู่
การจัดกิจกรรมค่ายเป็นการพัฒนาให้นักศึกษานั้นได้มีโอกาสสร้างเสริมประสบการณ์ ศักยภาพที่นักศึกษาจะได้พัฒนาตน พัฒนาความกล้าหาญพัฒนาความกล้าแสดงออกบุคลิกภาพ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อที่นักศึกษาจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาในการที่จะเป็นครูในอนาคตนั่นเองครับ
ทางสาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ยังเล็งเห็นถึงความสำคัญทางด้านความสามารถพิเศษของตัวผู้เรียน จึงผลักดันนักศึกษาที่มีความสามารถและความสนใจในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวผู้เรียน อีกทั้งยังเป็นผู้ที่จัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการเองอีกด้วย
และสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่นี่เลยค่ะ อย่าลืมมาสมัครด้วยกันเยอะๆนะคะ แล้วมาเป็นครอบครัวครูภาษาไทยด้วยกันค่ะ
เรียนครูต้องเรียนที่ไหน